เมนูนี้กรอบนอกนุ่มในนะครับ หอมกระเทียมเคี้ยวเพลินมากๆครับ เมนูหมูสามชั้นทอดกระเทียมครับ เริ่มกันเลยครับนำหมูสามชั้นลงมาเราจะหมักไว้ก่อนเลยนะครับ ไม่ต้องไปจดกันอยู่นะครับ ในส่วนของปริมาณวัตถุดิบเชฟได้พิมพ์ไว้ท้ายคลิปเลยนะครับ เริ่มจากซอสปรุงรสนะครับ น้ำตาลทรายพริกไทยป่น ซอสหอยนางรมครับ แล้วก็ตามด้วยกระเทียมโขลกครับ ใช้มือขยำขยำทุกอย่างให้เข้ากับหมูสามชั้นให้หมดเลยครับ ให้เขาเข้าไปในเนื้อหมูสามชั้นให้หมดเลยนะ ขยำเสร็จแล้วก็หมักทิ้งไว้สัก 15 นาทีนะครับ แล้วเราก็เริ่มไปทำในขั้นตอนต่อไปเลยครับ ตั้งกระทะใส่น้ำมันท่วมๆแล้วก็นำ หมูสามชั้นของเราลงไปในน้ำมันเลยนะครับ ไม่ต้องรอให้น้ำมันเดือดนะครับ ลงไปแล้วคราวนี้ รอจนกว่าน้ำมันจะค่อยๆเดือดขึ้นมาเรื่อยๆนะครับระอุขึ้นมาเรื่อยๆเลย เราก็ หมั่นคนหน่อยนะครับ น้ำมันของเราก็เริ่มร้อนขึ้นเรื่อยๆ เชฟก็จะคนเร็วขึ้นเร็วขึ้นเรื่อยๆนะครับ อย่าหยุดคนนะครับ คนไปเรื่อยๆเลยครับ รอจนกว่าหมู ของเราจะเกรียมได้ที่ตามที่ต้องการเลยนะครับ ระหว่างคนก็ใช้ตะหลิวเนี่ยขูดๆก้นกระทะลงไปเรื่อยๆเลยนะครับ เขาจะได้มาเกาะอยู่ที่ตัวหมูสามชั้นของเราให้หมดนะครับ ไม่ติดอยู่ที่ก้นกระทะนะครับ เชฟจะคนแล้วก็ทอดจนหมูสามชั้นของเราเนี่ยเกรียมสุดๆเลยนะครับ เขาจะมีความกรอบข้างนอก แล้วก็กระเทียมอาจจะมีความเกรียมบ้างนะครับ แต่หอมมากๆเลยครับ เมื่อได้ที่ปุ๊บก็ตักขึ้นมาเลยครับ สะเด็ดน้ำมันไว้ครับ หน้าตาของเขาน่ากินมากๆเลยนะครับ แล้วก็รสชาติที่ได้อย่างที่บอกเลยครับ มีความกรอบข้างนอกนะครับ แล้วก็นุ่มใน มีกลิ่นกระเทียมฟุ้งไปหมดเลยแหละครับ เอามาราดลงบนข้าวนะครับ อาจจะมี พริกน้ำปลานะครับ หรือน้ำจิ้มแจ่วเนี่ยนะครับ มาเสริมด้วยก็ได้นะครับ ได้แตงกวาอีกสักใบหนึ่งนะครับ ได้ไข่ต้มหรือไข่เจียวเพิ่มอีกสักหน่อย แล้วก็โรยผักชีซอยข้างบนนะครับ ตัดสีสันให้น่ากินขึ้นนะครับ โอ้โห เป็นเมนูทอดๆเนี่ยแหละครับ ที่ธรรมดาธรรมดามากๆเลยนะ แต่เชฟว่าทำทีไรเนี่ยข้าวหมดหม้อทุกรอบเลยครับ เมนูนี้ลองทำกินกันดูนะครับ